สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Hostage Negotiator นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราจะได้รับบทเป็นตำรวจท่านหนึ่งนะครับผมที่จะมาคอยสาดส่องพลเมืองแล้วก็จะคอยช่วยเหลือพลเมืองนะครับผมที่ชอบแบบทำอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆที่แบบที่เราจะเป็นต้องแบบไม่ช่วยไม่ได้นะครับผมเอาละคือในอย่าง quest นี้นะครับผมตอนนี้คือมีพลเมืองคนหนึ่งนะครับผมเหมือนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะโดดนะครับผมเนี่ยแล้วก็มันจะมีสองตัวเลือกนะครับผมให้เราเลือกอย่างเช่นตัวเลือกอันแรกก็คือเนี่ย don't do it อย่าทำนะ <laughs> อันที่สองก็คือ what are you waiting for <laughs> หมายว่าแล้วนายจะรอแล้วโดดเลย <laughs> ไอ้ขำมากเลย เดี๋ยว ถ้าผมเลือกเลือกอันที่สองนะ เราดู ดูดิ แล้วจะทำจริงๆแน่เลยนะ <laughs> นะครับผมพลเมืองท่านนี้บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวฉันจะทำมันจริงๆแน่ แล้วเราก็มีสองคำตอบให้เลือกนะครับผมก็คืออย่างที่หนึ่งก็บอกว่าเออโอเคโดดเลยนะ อันที่สองก็บอกเฮ้ยไม่นะ เดี๋ยวได้โปรดอะไรประมาณนี้ผมจะลองเลือกอันแรกนะครับผม <laughs> เนี่ยเอ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะคือมันไม่ยอมให้เราแบบเลือกเอาตัวเลือกอันแรกเนาะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะขึ้นหมายสีแดงครับผม คือต้องให้เราเลือกคำตอบที่ถูกต้องเท่านั้น ก็คือนี่นะครับผมไม่นะได้โปรดโอเค แล้วตอนนี้ก็เขาจะมาบอกปัญหาชีวิตของเขานะครับผมคือบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพวกฉันตกงานไปแล้วเขาบอกเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเขาตกงานไปแล้ว แล้วก็เราก็บอกว่าเนี่ยอ่าโอเคงั้นนายก็โดดไปเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> แล้วก็อันที่สองแล้วก็อันที่สองนะครับผมเนี่ยนายตำรวจท่านนี้นะครับผมเราก็บอกว่าเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะช่วยหางานให้นายใหม่เองเนี่ยครับผมจริงเหรอขอบคุณเอ้า <laughs> ตก <laughs> ต่อไปนะครับผมเนี่ยมาดูเหตุการณ์ในบ้านหลังนี้กันนะครับผมนั่นใครอ่ะอันนี้หมายถึงว่าคนคนที่อยู่ในบ้านนะครับผม Who is there เราถูกโทรเข้าสายเก้าหนึ่งหนึ่งคุณโอเคหรือเปล่าอ้าวเดี๋ยวบอกว่าโทรหาเก้าหนึ่งหนึ่งคือบอกว่าเนี่ยเป็นคนส่งอาหาร <laughs> Leave my order at the door เขาบอกว่าเนี่ยให้วางออเดอร์ของเขานะครับผมไว้ที่หน้าประตูเขาบอกเราถามเขาไปนะครับผมว่าคุณโอเคหรือเปล่าเช็ค window นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกสองอย่างนะครับผมก็คือคุณโอเคหรือเปล่าแล้วก็เราจะดูแบบเช็คตรงหน้าต่างนะครับผมเดี๋ยวผมลองเอาตัวแรกนะครับผมเนี่ย Are you okay เนี่ยใช่ฉันโอเคคุณไปได้เลยอ้าวครับผมอันนี้น่าจะเป็นเสียงโจรนะที่พูดเนี่ยเราก็มันมีสองตัวเลือกนะครับผมผมลองเอา go away จะเป็นไงวะไม่ถูกนะครับผมคำตอบมันไม่ถูกคือแบบมัน fix ให้เราเอาอันคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือ check window นะครับผมอ่านั่นไงนะครับผมสุดท้ายเราก็เห็นเหตุการณ์มีสองอย่างให้เราเลือกนะครับผมก็คือ hey what are you doing เฮ้ยนายทำอะไรอยู่อ่ะแล้วก็อันสองก็คือยิงนะครับผมกดยิงดูจะเป็นอะไร เอายยิงแขนดีไหม เรียบร้อย <laughs> level complete นะครับผม แล้วก็เหตุการณ์ที่สามนะครับผมเนี่ย นี่ฉันอยู่ที่ไหน ฉันเป็นใครเอาอันนี้ก็ถามตัวเองนะครับผม <laughs> โอเค มีสองอย่างให้เราเลือกนะครับผม ก็คือนี่นะครับผมเนี่ย เราจะถามเขาไปว่าเนี่ย คุณเพิ่งขับรถเป็นครั้งแรกเหรอ ดูเหมือนว่าคุณกำลังกลับด้านนะ เออเขาบอกว่าประมาณนี้ครับผม อืม ผมเอาอะไรดีวะ เอานี้ดีไหมโทษทีนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเกิดอุบัติเหตุนะ เขาบอกว่าอย่างนี้ โอเค งั้นเราก็เอาอะไรดีวะ เอาแรกแล้วกันนะ โอเคมาเปิดประตูช่วยกันนะครับผม เรียบร้อย นี่ผมเป็นตำรวจหรือว่าเป็นยามกันแน่วะเนี่ยมาครับผมเรามาถึงเหตุการณ์อันที่สี่กันนะครับผมเนี่ยนายคนนี้เขาบอกว่าเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเสมอ ตอนนี้เรามีสองอย่างนะครับผมให้เราเลือกก็คืออย่างแรกก็คือเนี่ย is the police don't press หมายความว่าเนี่ยนี่คือตำรวจนะอย่ากดแล้วก็อย่างที่สองนะครับผม do you know what this button does หมายความว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าอันนี้มันคือปุ่มอะไร อืมผมว่าจะเลือกอันไหนดี เอาอันเอาแรกเลยแล้วกัน เราอยากเป็นผู้ปกครองโลกนะครับผม <laughs> เขาบอกว่าเราอ่ะอยากเป็นผู้ปกครองโลกใบนี้นะครับผม แล้วก็จะมีสองคำตอบให้เราเลือกตอบนะครับผมนี่อันแรกก็คือ rules hurt people นะครับผมนี่ก็คือบอกว่าเครื่องกฎเกณฑ์เนี่ยมันจะเป็นการทำร้ายผู้คนนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองเขาบอกว่า the most powerful นะครับผม weapon is the words นะครับผมอาวุธที่ทรงพลังที่สุดก็คือการพูดนะครับผมผมว่าเอาอันที่สองจะดีกว่านะตัดลวดสีมะเขือเทศแล้วก็ลวดสีฟ้าอ๋อโอเคครับผม โอเคเรียบร้อย เอออันนี้ได้เต็มเลยว่ะ แล้วก็มาดูเหตุการณ์ต่อไปกันนะครับผมมือเหมือนว่านายตำรวจของเรานะครับผมจะไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังจะจมน้ำนะครับผมเขาบอกว่า help me ช่วยด้วยนะครับผมโอเคเราจะมีสองตัวเลือกนะครับผมเนี่ยจะให้เราแบบตอบเข้าไปนะครับผมถามตอบยายคนนี้นะครับผมเนี่ยก็คืออันแรกเขาบอกว่า you like swimming ชอบว่ายน้ำเหรอแล้วก็อันที่สอง come here swim to me แต่ว่าอย่างที่สองก็คือว่าเนี่ยผมอยู่ตรงนี้แล้วว่ายมาหาผมเลยผมจะเอาอันที่สองนะครับผม อันแรกนี่เอาไปก็เหมือนเดิมนะ เนี่ยถามว่าเขาชอบแบบว่ายน้ำหรือเปล่านะครับผม เราดูนะ มันไม่ตลกเลยนะ not funny I can drown <laughs> มันไม่ตลกเลยนะ ฉันอาจจะจมน้ำตายได้ <laughs> นี่ครับผมเป็นคำตอบที่กวนมากเลยตำรวจท่านนี้นะครับผมเนี่ย มันมีสองคำตอบให้เราเลือกนะครับผม อย่างแรกก็คือเนี่ย I think it's a good idea <laughs> เขาบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นความคิดที่ดีก็ได้นะ แล้วก็อย่างที่สองคุณพูดถูกแล้ว swim to me หมายถึงว่าเนี่ย you are right swim to me หมายถึงว่าคุณพูดถูกแล้วว่ายน้ำมาหาผมเลย <laughs> ผมจะลองอันอันแรกดูนะครับผม ไม่ใช่ครับผม มันไม่ถูกไม่เอาแต่อย่างเดียวก็คือนี้ฉัน <laughs> ฉันว่ายไม่ได้ I can't swim นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็อย่างนี้ก็คือบอกเขายายคนนี้เขาบอกว่าเนี่ย I can't swim นะครับผม ฉันว่ายน้ำไม่ได้ เราก็บอกว่าเนี่ยอะไรวะ toss life อันนี้มันอ่านว่าอะไรบวยหรือเปล่าทุกคนเนี่ยที่มีความหมายว่าเนี่ยเราโยนเอ่อไอชูชีพไปนะครับผม อย่างที่สองก็คือบอก then goodbye เอองั้นก็ลาก่อน ลองอันที่สองดู โอ้โหตายจริง <laughs> you are fail เอ้ย you fail <laughs> ล้มเหลว โอ้ บ้าบอมาก โอเค เอานี่แหละ โอเค โอเคครับผมมาดูเหตุการณ์กันต่อไปนะครับผมในข้างหน้า ในตรงหน้าตำรวจท่านนี้นะครับผมก็คือจะมีสองคนนะครับผมก็อีกคนนึงก็คือถือปืน ผมว่าคาดเดาน่าจะเป็นโจรแน่ๆนะครับผมส่วนคนนี้ก็คือผู้โชคร้ายนะครับผมเรามาดูคำถามนะครับผมที่เขาถามเรานะครับผมว่าเอ้ยจะเป็นใครวะอะไรประมาณนี้แล้วก็บอกว่าทำไมนายเป็นคนที่แบบก้าวร้าวอะไรอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยมันจะมีสองอย่างนะครับผมที่เราจะตอบโจรคนนี้ไปนะครับผมบอกว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบรวดเร็วแล้วก็ก้าวร้าวแล้วก็เขาถามเรานะว่าเราเป็นใครเนี่ยเราก็ตอบไปว่าเนี่ย I just came to visit a friend หมายถึงว่าเราเนี่ยแค่มาเยี่ยมเพื่อนเท่านั้นเอง ผมว่า ลองอันที่สองดูนะ ไปให้พ้น เรากำลังยุ่งอยู่ <laughs> ครับผมก็บอกว่า go away we are busy นะครับผม แล้วก็มีคำสองคำตอบให้ให้ผมเลือกนะครับผมเนี่ย อันแรกก็คือว่าโอเค we'll go home แล้วก็อย่างที่สอง I'm busy too but I have to help you นะครับผม อันแรกก็บอกว่าโอเคขอกลับบ้านก่อน แล้วก็อย่างที่สองก็คือบอกว่า ตอนนี้ฉันก็ยุ่งๆอยู่นะ แต่ฉันจะช่วยเหลือ ผมว่าเอาอันไหนดีวะถ้าเอาอันนี้เนี่ยคือต้องยิงโดนยิงตายแน่เลยอ่ะสมมุตินะ เอาไม่ได้มันไม่ให้เลือกงั้นก็เอานี้แล้วกันนะครับผม เรียบร้อย <laughs> อ่ามาดูเหตุการณ์ต่อไปกันนะครับผมเหตุการณ์นี้อันนี้นะครับผมเนี่ยก็คือเหตุการณ์ตอนที่เราอยู่โรงเรียนนะครับผมเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาจะบอกว่าเนี่ยโรงเรียนมันพังแล้วตอนนี้ฉันจะร้อน หมายความว่าไงวะหมายความว่าโรงโรงเรียนมันไม่มีแบบแอร์พัดลมอะไรอย่างเงี้ยหรอแล้วก็จะมีสองคำตอบให้เราเลือกนะครับผมอย่างแรกก็คือบอกว่าเนี่ย just tell me why ให้บอกฉันว่าทำไมนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองโอเคระวังด้วยนะครับผมเนี่ยโอเค be careful นะครับผมเอานี้ดีกว่าฉันเรียนที่โรงเรียนนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่า I studied at this school นะครับผมแล้วก็มันจะมีสองคำตอบให้เราเลือกเนาะก็คือเนี่ย I won't let you blow นะครับผมที่หมายความว่าเนี่ยฉันจะไม่ยอมให้คุณเป่า หมายความว่าอะไรว่าเป่าฉันไม่ยอมให้นายระเบิดมาหรอกนะ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเป็นการแบบยั่วยุชัดเจนเลยครับผมบอกว่าเนี่ย blow it up <laughs> ระเบิดมาซะไม่ใช่นะครับผม เอาแล้วผมก็ต้องยิงมันเหรอเอายิงไม่โดน เอา <laughs> ล้มเหลว โอ้ย โอเคเรียบร้อย โอ้อ่าครับผมเรามาดูเหตุการณ์ถัดไปกันนะครับผมตรงนี้เขาบอกว่าเนี่ย I have no other choice จะไม่มีตัวเลือกอื่นแล้ว แล้วก็มี สอง อย่างให้เราเลือกนะครับผม อย่างแรกก็คือ remember happiness is a choice นะครับผมก็คือหมายความว่าเนี่ยจำไว้นะว่าความสุขอะมันมีตัวเลือกเสมอมันมีทางเลือกเสมอความสุขอะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยมีความหมายประมาณว่าเนี่ยจะโดดหรือไม่โดดนั่นแหละก็คือคำถาม <laughs> เอาอย่างที่สองนะ เออ ไม่ใช่เอาอย่างแรกฉันรู้สึกแย่มาก I feel bad นะครับผม I want to jump down without a word ฉันอยากจะโดดโดยที่ไม่ต้องพูดอะไร แล้วก็มี สองอย่างให้เราเลือกนะครับผม อย่างแรกก็คือเนี่ย เราโยนห่วงชูชีพไปเกี่ยวเอาผู้หญิงคนนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่สองนะครับผม โอเค it's your choice โอเค ก็แล้วแต่เธอเลือกอะนะ ประมาณนี้นะ ผมว่าลอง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 เอาอันที่สองดูนะครับผม ดูซิว่าผลลัพธ์จะเป็นไง เฮ้ย ไม่ได้ว่ะนี่ก็อันแรกเลยแล้วกัน อันนี้เรียบร้อย เอารอดนะครับผม โอเค เรามาดูเหตุการณ์นี้กันนะครับผม แต่ว่ายังไงดีนะอ้าวเหมือนช่างก่อสร้างคนนี้เหมือนเป็นช่างก่อสร้างหรือเปล่าว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาปิดทางหลวงนะครับผม แล้วก็ขอให้มันเป็นวันที่ดี ผมก็งงนะเอาทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะไอเรานะครับผมที่เป็นจอมเสือกอยู่แล้วนะก็บอกว่าเนี่ย is a police open the open it immediately นะครับผม นี่คือตำรวจนะครับผม เปิดทางด่วนเลย ก็อย่างที่สองเนาะคือมีให้เราเลือก you like traffic jam ชอบรถติดไหมประมาณนี้ผมว่าเลือกอันไหนดีนะเอาอันแรกเลยกันอย่ามายุ่งกับผมนะ ผมกำลังผมกำลังยุ่งๆอยู่นะครับผมอันแรกเนี่ยเนี่ยคนนี้เขาบอกโอเคนะครับผมแล้วก็มี สอง ตัวเลือกนะ ให้เราเลือกนะครับผมอย่างแรกนะครับผมที่เรานะครับผมบอกเข้าไปว่าเนี่ยผู้ประท้วงจะต้องได้รับโทษอย่างแน่นอน แล้วก็อันที่สองนะครับผม sorry but I have to help people บอกว่าอันเนี้ยโทษทีนะ แต่ฉันต้องช่วยเหลือประชาชนอ่ะโอเคนะครับผม ในที่สุดก็ยอมเปิดทางให้ เรียบร้อย มาดูเหตุการณ์ถัดไปกันนะครับผมดูเหมือนว่าเราจะมาช่วยผู้หญิงท่านหนึ่งที่กำลังติดไฟอยู่ในบ้านอยู่นะครับผมมาเรามาช่วยเหลือเขากันนะครับผมแล้วก็มี สอง ตัวเลือกให้เราเลือกเนาะไปช่วยฉันด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะมี สอง ตัวเลือกนะครับผมให้เราเลือกก็คืออย่างแรกนะครับผม Sorry today is not your day โทษทีนะ วันนี้ไม่ใช่วันของเธอแล้วแหละแล้วก็อย่างที่สองนะครับผม Just trust me นะครับผม I will save you เชื่อฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือเธอเองนะครับผมเอาวันแรกดูนะว่าจะเป็นไงเอาวันแรกนะ เอาไม่ได้ว่ะต้องเอาอันที่สองนะโอเคนะครับผม นี่มันร้อนมากเลยนะครับผมเขาบอกว่า it's very hot here นะครับผม yes it's sunny today <laughs> เราก็ตอบไปว่าเนี่ยมันมีสองตัวเลือกนะครับผมอย่างแรกก็คือเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย yes it's sunny today ใช่วันนี้มันมีแดดออกเนี่ยนะแดดแรงอันที่สองนะครับผม put out the fire นะครับผมบอกว่านำผู้หญิงคนนี้ออกมาจากไฟเอาอันแรกดูนะไม่ได้ครับผม เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมมาดูเหตุการณ์กันอันต่อไปนะครับผมเนี่ยเป็นตำรวจเผอิญมาเจอหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังยกอะไรวะออกกำลังกายเขาเรียกดัมเบลเปล่าอันนี้นะครับผมเนี่ย <laughs> this is very hard ช่วยฉันด้วยอันนี้อันนี้มันโคตรหนักเลย มีสองคำตอบให้เราเลือกนะครับผมอย่างแรกก็คือ come on you are athlete นะครับผมผมอ่านถูกเปล่านะอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่เอานะคุณเป็นนักกีฬานะก็อย่างที่สองนะครับผม how much weight นะครับผมหมายถึงว่าเนี่ยมันหนักเท่าไหร่เหรอว่าเอาอันแรกดีกว่าจะเป็นไงนะแล้วก็ ชายหนุ่มคนนี้เขาตอบมาว่านะครับผมฉันไม่รู้ว่ามันหนักเท่าไหร่นะแต่ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่นะแต่ว่ามันโคตรหนักเลยโอเคนะครับผมแล้วก็มีสองคำตอบให้เราเลือกตอบเข้าไปนะครับผมอย่างแรกก็คือ don't worry I save you นะครับผมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือนายเองนะครับผมแล้วก็อย่างที่สอง I don't like the sport bye ฉันไม่ชอบกีฬานะไปก่อนแล้วกันเราดูโอ้ยไม่ได้ป่ะต้องอันแรกเท่านั้น โอเคเนาะ ค่อยๆยกขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น อ่าเรียบร้อย <laughs> อืมอันนี้น่าจะเป็นแต้มที่แบบให้เราทำ quest เสร็จเพื่อที่เราจะได้แบบเลื่อนขั้นไปแบบจับ sniper ยิงนะครับผมเนี่ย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 ต่อให้มันเต็มหลอดนี้นะครับผมมาดูเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายกันนะครับผมก่อนที่ผมจะปิดคลิป <laughs> ผู้ชายท่านนี้นะครับผมก็บอกว่าเนี่ยช่วยด้วยฉันต้องการอยากจะไปห้องน้ำ <laughs> ทำไมแล้วใครมามัดไว้ติดไว้ตรงนี้วะแล้วก็มีสองคำตอบนะครับผมที่ให้เราเลือกตอบนะครับผมอย่างแรกก็คือ how did you get there how did you get here แล้วคุณมาอยู่ตรงนี้ได้ไงนะครับผมอย่างแรกแล้วก็อย่างที่สอง <laughs> ฮ่าฮ่า you are funny อย่างที่สองบอกว่าเนี่ยขำนะครับผมตำรวจเราขำแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณดูตลกจังเลยลองเลือกแบบคำตอบแบบเกรียนๆอันที่สองดูนะครับผมผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยพวกอันธพาลนะครับผมได้มัดเขาเอาไว้นะครับผมแล้วก็ปล่อยฉันปล่อยทิ้งฉันไว้ที่นี่นะแล้วก็มีสองคำตอบให้เราเลือกตอบนะครับผมอย่างแรกก็คือบอกว่าเนี่ย I will free you นะครับผมเราจะทำการปลดปล่อยชายท่านนี้เองนะครับผมแล้วก็อย่างที่สอง I hope all will be okay bye ฉันหวังว่าทุกอย่างมันคงจะโอเคนะลาก่อน <laughs> เอาอันแรกไม่ได้อันที่สองไม่ได้ครับผมต้องเอาอันแรกโอเค เรียบร้อยโอเคครับผมก็สนุกดีนะครับผมกับเกมนี้นะครับผมยังไงก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่อง CXLLMEJAY ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ